สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พวกเรานะครับผมนักแสดงจาก Gen Y The Series
ซีซั่นสอง
วันนี้
อ๋อนี่นี่ซีซั่นสองแล้ว
พี่เอล
เออ
เออซีซั่นสองแล้ว
พี่เอลครับ
ผมบาสครับ
ผมดุลครับ
ผมคอปเตอร์ครับ
คิมอนครับ
อ่ะวันนี้มารวมตัวในโปรเจกต์อะไรครับ
เทศกาลคู่ชิปครับ
นี่
ซึ่งเทศกาลคู่ชิป
by TikTok
อ่า
เป็นโปรเจกต์ของ TikTok นะครับผมซึ่ง
นี่
เอ้า
ซึ่งอะไรแล้ว
เป็น ก็เป็นเทศกาลที่
เอางี้เอางี้พี่ถามเลย
อ่าโอเค
เทศกาลคู่ชิปบางคนงงไงเทศกาลคู่ชิปคืออะไรอ่ะ
เออ มันคือเทศกาลที่ทำให้แฟนๆกับพวกเราเนี่ยได้สนิทกันมากยิ่งขึ้นครับ
เออ เอ้ย
เฮ้ย
และผ่านทางการทำคอนเทนต์บน
เออ
TikTok นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ
อ่า
ทำอะไรก็ตามอ่ะเออ
ทำอะไรก็ตามใน TikTok ใช่ไหมไม่ว่าจะกิจกรรมต่างๆ
อ่าใช่
ไม่ว่าจะเป็นแบบการใช้เอฟเฟกต์ใช่ไหมการเล่น
อ่า
อืม
คอนเทนต์เพลง การเล่นคอนเทนต์ตลกหรือไลฟ์หรืออะไรต่างๆที่ TikTok สามารถทำได้อะไรประมาณนี้ใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ
อ่
ใช่
อ่า
าแล้วเขาเริ่มยังไงอะบาสเขาเริ่มวันไหนอะไรยังไง
เขาเริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปแล้วพี่
เฮ้ย
เฮ้ย
ใช่ แล้วอย่าลืมมาติดตามนะครับ เทศกาลคู่ชิปของพวกเราเนี่ย
อ่า
เราจะมีไลฟ์คู่ชิปนะครับผม
อ่าจริงเหรอเนี่ย
อ๋อ
ใช่ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสามถึงวันที่
อ่า
สามสิบเอ็ด เป็นต้นไป
ครับอืม
อ่าอ่าแล้วของคู่นี้กี่วันไหนเนี่ยวันไหนวันไหน
แล้ว ของผมวันที่ ยี่สิบห้าครับ
อ่า
เวลาหกโมงเป็นต้นไปครับ
คุณรู้ไหมของผมวันไหน
ดีดีดี
ยังไงวันไหน
วันที่ยี่สิบห้าเหมือนกันเฮ้ยหนึ่งทุ่มเป็นต้นไปเออ
เออเวลา อ่า
แต่หลายคนอาจจะสงสัยว่า เฮ้ย ในนั้นมันจะมีอะไร
อืม
คือในนั้นนะครับผม คือเรา มันจริงๆแล้วมันเป็นกิจกรรมที่เรามาร่วมสนุกกันนะครับแล้วก็แลกคะแนนสะสมกับบูธต่างๆใน
อืม
TikTok นะครับผม
อืม
ไม่ว่าคุณจะทำกิจกรรม เอ่อ ใช้เอฟเฟกต์สติกเกอร์
ได
คุณเล่นคอนเทนต์เพลง
้
คุณเล่นคอนเทนต์ตลก
อ่า
คุณไลฟ์ แล้วคุณร่วมแข่งขัน ร่วมเชียร์กับคู่ชิปที่คุณชื่นชอบ
ครับ
แล้วถ้าคุณผ่านด่านต่างๆไปได้เนี่ย คุณจะได้คะแนนไปโหวตคู่ชิปที่ตัวเองชื่นชอบได้ด้วย
ใช่แล้วไม่พอแค่นั้นนะยังมีของรางวัลให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ที่ร่วมเล่นทุกคนด้วยนะแฟนๆทุกคนนะ
อืม อ่า
ครับผม
ครับเออก็คือคุณเนี่ยจะมีโอกาสที่จะได้รับคลิป exclusive ของคู่ชิป
เฮ้ยอุ้ย
เฮ้ย
ที่คุณชื่นชอบ
จริงปะเนี่ย
อุ้ย
ไม่พอแค่นั้น
ยัง
เฮ้ย
คุณยังมีสิทธิ์ลุ้นรับรางวัลใหญ่วิดีโอคอลแบบหนึ่งต่อหนึ่ง
เฮ้ยโอ้โห
นี่อย่างนี้กับคู่ชิปที่คุณชื่นชอบด้วย
จริงปะเนี่ย
เฮ้ยตัวนึง
เพราะงั้นรีบทำคอนเทนต์กันเลยนะครับผมตามโจทย์ที่ตั้งเอาไว้ก็มีสิทธิ์ลุ้นและยังไม่พอแค่นั้น
โอเค ยังไงพี่
ถ้าเกิดว่ามีใครที่บ้านแบบว่าเพื่อนๆหมูฝูงเฮ้ยยัง TikTok คืออะไรไม่รู้จัก
เออ
ชวนเขามาดาวน์โหลดคุณก็มีสิทธิ์ลุ้นรับรางวัลเหมือนกันครับผม
เฮ้ย จริงปะเนี่ยโ
ใช่
สุดยอด
ห
เพราะฉะนั้นรีบเลยนะครับผม
สุดยอด
ใช่
เวลาเนี่ยไม่รอท่า
เออ
ถ้าอยากได้คลิปสุด Exclusive เนี่ย
ใช่ มาเลย
รีบเลย
มาเลย
และที่สำคัญนะครับ อย่าลืม แฮชแท็กเทศกาลคู่ชิปด้วยนะคร
ใชั
บ เจอกันนะครั่บ
ย้ำอีกทีนะครับผม บาสดุลดุลบาสเนี่ย วันที่ยี่สิบห้า
ครับ
เวลา หกโมงเย็นเป็นต้นไปนะครับ และคิมคอปเวลา หนึ่งทุ่มเป็นต้นไป
หนึ่งทุ่ม
ติดตามไลฟ์ด้วย
ครับ
ครับ
นะครับแล้วก็อย่าลืมทำคอนเทนต์ด้วยนะ
ใช่ครับ
อ่ะอยากให้แต่ละคู่เชิญเชื้อเชื้อเชิญแฟนๆมา
เชื่อเชิญ
เชิญเชิญ
ว่า moment ของเรา ship แต่ละคู่ของเราเป็นยังไงบ้าง
โอ้ยคู่คู่ชิปของเราก็โอ้โหทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่ามันแบบตอนนี้มันกำลังฟินอะนะ
เออ
เออข้าวใหม่ปลามันอะนะ
ถือถือว่าเป็นคู่ชิปคู่ใหม่
ใช
เออ
เพราะว่า
่
ข้าวใหม่ประมาณ
ข้าวใหม่ประมาณ
ประมาณประมาณ
อืม
แล้วเราเราเข้า
เนี่ย
นี่ชิมมานานละ
เข้าบุก
นี่ข้าวมันไก่
อันนี้ชิป
ข้าวมันไก่
ชิปชิปจนแบบว่า ชิปชิปอันนี้แค่
ชิปชิป
ชิป อันนี้
เอออันนี้ชิปชิป
อ่า
เออ
อืม
คือ ship กันมา
อืม
long time แล้ว
long time
ลองทำ
long
อ่า
มัน
time
ลองทำโนจี
จะชิดแค่ไหนสำหรับคู่ดุล-บาสก่อน
อืม
moment น่ะ
เออ
อืม
moment ความใกล้ชิดน่ะ
อืม
โอ้ยก็ เพิ่งเพิ่งรู้จักไม่นานแต่ก็ได้ขนาดนี้ก็โอเคแล้วนะ
อืมต้องค่อยเป็นค่อยไปครับแต่อยากให้
เออ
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 ติดตามนะครับในเทศกาลคู่ชิป
แค่นี้คนก็หมอนก็แตกไม่รู้กี่อันแล้วครับ
จริงๆจริงๆคู่นี้ก็พิเศษนะเขาแบบว่าอยู่ข้างอยู่ข้างๆกันเขาก็แบบว่าแฟนคลับก็มีความสุขแล้ว
เฮ้ย
ใช่
เออ
แค่ขนมาเฉียดกันเนี้ย
เออ
จริงเนี่ย
ป้าบโอ้โห
ไหนไหนไหน
เนี่ย
เรียบร้อย
ลองดิ
ตาเข็บกางเกงเนี่ยเขาชนกันเนี่ยอุ๊ยจิ้นละจิ้น
moment เนี่ย
เออ
สีแล้วสีแล้วเหรอสี
moment moment เนี่ย
เฮ้ย
แล้ว
นี่เนี่ยเนี่ย
moment
ไอ้สัมผัสกันเนี่ย
moment moment ฝีกันเนี่ย
ฟินนะ
moment เลยอันเนี้ย
ฟินฟินฟิน
เออ
อย่างของดุล-บาสเคยบอกว่าคุณเป็นคนอ่อนแอ
โอ้โหถ้าอ่อนแอทำไมครับ
เพราะว่าเขาสามารถอุ้มคุณได้
ทุ่มผมได้
อุ้ม
อุ้ม
มันมีเคยมันเคยมีมันมีเคยมีที่พี่บาสอุ้มคุณไงเป็นเป็นหลักฐานลงไปในโซเชียลไง
เออ
เอาอะไรมาพูด
ก็นี่เขาพูดเอง
เอาเหรอ
เขามีคลิปคุณ
เอาเขามี
ไม่ต้องมาเอาอะไรมาพูดเขามีหลักฐาน
ไม่ ไม่แน่ไม่แน่ในกิจกรรมนี้ของรางวัลที่บอกว่าเป็น
ไม่แน่ไม่แน่
Exclusive คลิปวิดีโออ่ะอาจจะเป็นบาสอุ้มดุลด้วยมือเดียวแล้วหมุนอย่างนี้ก็ได้นะ
โอ้โห
โอ้โห
เออใครไม่รู้
เอางั้นเลย
เออ Exclusive ไงไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนไง
อ่า
ใช่
ถูกต้องนะครับ
เออ
อืม
เป็นการแถลงสื่อที่ไปไกลเหมือนกันนะครับ
เอ
ใช่
อะไรอย่างคู่เราล่ะ
อ คู่เราเนี่ยอันนี้ไม่ได้โมนะฮะ
ไม่ได้โม้อะ
ไม่ได้โมนะครับแต่ว่าเป็นคู่ชีวิตที่คบกันมา
ไม่ได้โม้
ร่วมห้าปีแล้วที่รู้จักกันมาเพราะฉะนั้นเนี่ยความเหนียวแน่นความสนิทเนี่ยจริงๆแล้วไม่ต้อง
ใช่
ship เพราะอยู่เฉยๆมันก็ ship
เอ้ยถ้าเขาจะ ship ยืนเฉยๆเขาก็
อ่า
ship เฮ้ย
ใช่ถ้าเขาจะ ship เฉยๆเขาก็ ship จะโดนเก็บค่าลิขสิทธิ์ไหมฮัลโหล
เออ ไม่โดนไม่โดน
ไม่โดนนะฮะเพราะเราเลี่ยงคำนะ
อืม เราเราเราเลี่ยงคำเลยคิดเราคิดเอง่เราคิดเอง
ใช ซึ่งเราถ่ายคลิป exclusive ไปเรียบร้อยรับรองว่าฟินแน่นอนครับ
เอาเป็นว่าคู่ไหนมันก็
เออ
ship แหละนะ
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นติดตามครับผมเลยอย่ามาลืมร่วมกิจกรรมใน TikTok นะครับแฮชแท็ก
ครับ
อืม
เทศกาลคู่ชิปด้วยนะ
อืม
ครับ
ครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
นี่ครับ
เนี่ย เหมือนผมเป็น เอ็ม ซี ไง